ชิมดู เป็นไง
เซฟไหลน้องเลย
เรียบร้อยวะ
อืม พอคิมสั่งเซฟไหลอ่ะฮึ
เออทิมซะทิมซะ
พอคิมเลย
เอาทกเลยทกเลย
พอคิมเลยเนาะ
เอาได้ยินเสียงโป๊ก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 อยู่เนาะมาเบิ่งกันว่า เขาเจ้าเฮ็ดอิหยัง มื้อนี้พักเวียกเนาะ มาเบิ่งว่าได้ยินเสียงตำคกอยู่คือว่ากินเข้าไปในห้องพุ่น นี่เนาะ เออตำมักแตงสู่กินมื้อนี้นะท่าน พี่น้อง เนี่ย
สุดเลย
มันครัวก็ยักเปื้อนได้นึงพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาอนามัยมันนิดนึง อืมคนเฮ็ดก็เปื้อน <laughs> นี่เนาะตำ มักเล่น มักเล่นหน่อยใส่บ่อยเนี่ย
เล่นน้อยเล่นดิบ
อืม มักแตง นี่ล่ะพี่น้อง มักแตงลาวมักแตงไทยเฮานี่ล่ะอันนี้น่ะบ่แม่นมักแตงญี่ปุ่นเด้นี่มักแตงญี่ปุ่นบ่แม่นแบบนี้มันเป็นหน่วยน้อยๆยาวๆมักแตงญี่ปุ่นน่ะ เฮาปลูกเอาอันนี้น่ะปลูกอยู่สวนหลังบ้านนี่น่ะ เฮาปลูกแบบธรรมชาติบ้านเฮาเนี่ยบ่ใส่ปุ๋ยจักเม็ดนี่น่ะ
อร่อยเลย หมดจริง
ลองปลูกบ่ใส่ปุ๋ยเบิ่งว่าอยู่ญี่ปุ่นมันสิงามบ่งามอีหลีนี่บ่ใส่ปุ๋ยก็งามดินเขาเจ้างามนะ ฝนมันตกดีนะ หน่วยนี้จนคดงงอยู่
どれ？
あ、お疲れ様でした。
ๆเลยเลย
終わった？
あった。ส้มตำ
うん、ส้มตำ
今日行くあなた。
ตำส้ม เขียว
うん。あ？
อ๋อเออそうなน้ำจี
いちじぐらい。
อ๋ออีจีคานน่ะวิดีโอขี้ลือเด้เอ้ยคงโดคงโดได้จิบุ
え、ミッチーさんもういないよ。
อืม อีบ่เป็นหยัง
行かないの？
อืม
なんで？
อืม
多分、
อืมบ่เป็นหยังว่าว่าสิอาตาดาเกเนี่ยอีมาว่าสิยื้อมีกี่สั่งอยู่ไหน
多分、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 多分那覇いるよ。
อืม
本当よ。
เอ้ยว่าเป็นหยังว่าหยังว่าสิอกสั่งอีหรือ
なんで、なんで、じゃあ、
ไปซะ
อันนั้นเนาะเราอันพี่น้องเราส่วนไปเราส่วนค่อยไปอันไปเที่ยวนำหมู่เรา
ないの。
แม้ว่าเมื่อวานนี้พากัน
ミッチーさん。
ลมกันว่าตกลงกันว่าไปอันนั้น
どこミジさんがどこ
ไปลิ้นนำหมู่เราแล้วมื้อนี้เรา
乾杯近い。
うん、行かないな。
มื้อเช้านี้ไปเวียกมาเลิกเวียกเมื่อยเราก็เลยคาน
休みたいな。休みたい。
何見た
บอกเราว่าบ่ไป
休みたい。
จมอยู่
い？
นั่นเด้ว่าซั่น
休みたい。
え？休みたい。
うん。
休みたいか。
うん。
私も休みだけど。
โจโซวัตตะละ
え？今日？
อืมโอวาลิกะ
助走終わり、終わりじゃない。土入れる。
อ้าว そう
カクカク仕事土入れる。
土袋入れる。仕事したよ。
อีมาใครหรือเดี๋ยวนี้จะเอากลับบ้านนะ
もうちょっとしたら帰る。でもソーダも食べてえな。もうすぐできるでしょ。
เออ 食べるよ食べたいก็食べるよเราว่าอยากกินตำส้มน้ำอยากกินก็กินก่อนจึงกลับตัว
あ、じゃあ食べ食べる。じゃあソーダも食べる。
อืมอืมอืม食べて
うん。ね。
อืมไปล้างหน้าก่อนเด้อล้างหน้าล้างตาเด้อ
私は一番ハンサムよ。
ว่าล้างตาล้างมือเข้ามาเลย
私村一番ハンサムよ。
ได้ไง
โซนันดานี่นะพี่น้องเนาะน่าแซ่บบ่นี่นะเฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ยเป็นนัวก็สลายแซ่บหลายซะน้อยก็แซ่บน้อยบ่ใส่ก็บ่แซ่บเลย
เสียบุญ
บ่ใส่ปลาแดกด้วยว่ะ
ให้แล้วเดี๋ยว
อืมปลาแดกก็ซื้อมาสองปีแล้วกินบ่หมดเทื่อมันเป็นกินหยังไง
คือว่ามาใส่แม่ตัวเล็กนะ
บ่ได้ใส่เด้อว่ะ
อืม
มันเข้มติจะไปซิมมึงเนาะ
เข้มมือแล้ว
ตำส้มเข้มบ่แซ่บบ่
มาซีมไว้บ่ง
นี่ล่ะพี่น้อง ซื้อปลาแดกมานี่ปีนี้ครบสองปีพอดีเลยนะ
มาเอ๊ะมาเพื่อตำส้มนี่เอานี่ละ
ซื้อมาแล้วบ่บ่ค่อยได้ได้กินนะเอาย่องๆมาแหน่ปลาแดกอีหยังนี่สิริพรรสแซ่บอีหยังอะ
สิริพรรู้จักปะ
บ่รู้จักแต่สิริพรอำไพพงษ์พุ่นล่ะ
การนั้นละไปได้สิริพรไม่พงได้นี่นะ
เออบ่แม่นไหมพิรมพรว่ะ
บ่ไม่สมควรมัน
ปลาแดกปลาแดกแล้วก็กินหมดแล้วพี่น้องคันไปตลาดไปซื้อปลาก็เห็นอันใดก่อนก็ซื้อนั่นล่ะ
รุ่นนี้เม่นไล่นะรุ่นนี้นะซุปเปอร์มัมมันกินดีนะมันก็ซื้อมา
อืม ซุปเปอร์มัมกินดีมัมจกมกลุงมัมเอาปลาแดกลุงมัมมากินนะเสียอยู่
มันหมดละเลยได้เลยมามาเกะกะ
ชิมดูเป็นไง
เซฟไหลน้องเลย
แซ่บหลายว่ะ
อืมพอคิมสั่นเซฟไหลอ่ะฮะ
เออทิมซะทิมซะเอาทกเลยทกเลย
พอคิมเด้อ พอคิมเลยเนาะการว่ามัน
ทกสักจานนะ
เซฟบ่รับแบบ
ทกใส่สามอย่าไปขอไล่เถอะแต่งเต็มสวนนั่นน่ะกินร้อนมาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เออ
มันกำลังเป็นมักแต่งมาเออเป็นบาสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งยังบ่ทันถ่ายเด้อ
บัดตัวขอตามฮิตตามความหันละคนลาวเขาเนาะ
เดี๋ยว
บ่ขอคุกมันก็บ่ได้เรื่องกู
น่าแซ่บอยู่เนาะ
อย่าให้ลงกันกลุ่มมาได้กัน
เออเฮาบ่ได้จืนซีนปิงซีนกลับเลยเนาะกินมึกตำมึกแตงสดๆนี่ว่ะ
กินสุดอีกที
เอาพี่น้องเอามายามกันเนาะแซ่บๆๆพี่น้องเอ้ย
ให้ลงกลุ่มมาเล่นกันมึง
มามามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน
มาเฮ็ด
นี่น่ะ
マキテ
กินผู้เดียวบ่แซ่บก็เลยเอิ้นคนญี่ปุ่นเขากินมากินนำอ้ามืดแท้ว่ะไตไฟจากบ้านกัน
これ英語作ったの？美味しい。
ว่าซีจีบังเหรอลาว
うん。
อืม
来る前に。
ฮงตุงตุ
เดี๋ยวพี่น้อง ตำมักแตงพี่น้องเอ้ยอยู่ญี่ปุ่นก็มีมักแตงกินคือกันเด้ออย่าว่าบ่มีเด้อแต่ว่าเพิ่นขายอยู่ตลาดโอ้แพงคัก
うん。辛っ。
แซ่บบ่เจ๊นาว
แซ่บ
แซ่บหลายบ่
แซ่บหลาย
เจ้ากินหยังอันนั้นน่ะ
เต็มเลย
อ่า ชิ้นชิ้นไก่
ตีนไก่
ครับ
กับหยัง
ปัก
กับผัก
ปักกะหล่ำปี
ผักกะหล่ำปีโอ้เจ้าเก่งหลายเจ้าเก่งหลายภาษาลาวเจ้าเก่งหลาย
うん。
ขอบใจ
อืม
บ่เป็นหยัง
そうてないそうてない。
これ本当にいいよ。
お、いいね。
うん、ありがとう。
อืม
うん。こんな感じ。
うん。
こんな感じ。
うん。
辛いですかそう
辛い。
辛いか
辛いけどセーブライだよ。美味しい。
อ๋อถามเราว่าเผ็ดบ่เราว่าเผ็ดอยู่แต่ว่าแซ่บหลายว่าซั่น
美味しい美味しい。
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมเนี่ยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินนำกันแซ่บแซ่บแซ่บเฮาก็ตั้งกล้องไว้กันมื้อนึงนะเดี๋ยวอีบ่ทันกินนำเขานะ ซุ่มนี้มีแต่ ซุ่มไส้ฟาแมปทั้งมวลนี่
うん。本当いっぱい美味しいこれ。
本当に。
うん。ส้มตำอ่ะ
いただきます。
人いっぱい美味しいわ。
あ、横さんが水ちょうだい。
ダメ。
冷たいね、冷たい。
辛いけど美味しい。
อ้ายขอบใจหลายๆอาริกาโต
いいね、ส้มตำ。いただきます。
うん。うまい。
อิตาดาคิมัสพี่น้องเอ้ยภาษาญี่ปุ่นเนาะอิตาดาคิมัสแปลว่าสิกินแล้วเด้อซั่น มามามาพี่น้องแซ่บเหมือนกัน
うーん。
แซ่บแซ่บ บ่แซ่บแต่บ่ไล่เลยนะทางนี้ก็แซ่บเหมือนกันเลยเนี่ย
うーん、ね。
<laughs> ยามนั้นก็เห็นบ่ไล่อะแซ่บแซ่บแซ่บตลอดน่ะ
おー、うめえな。辛いけど。
<laughs> うまいよね。
うん。
辛い。でも辛い。
อืม
うん。
やっぱり辛いな。
เป็นเคียวเป็นเคียว
<laughs>
เป็นเคียวเป็นเคียว
うん。
うまいよ、うまい。
うまいよ。うまい。うまいけど辛いね。
これは辛いじゃないよ、美味しいじゃないよ。ส้มตำ
辛くないとね。
เนาะพี่น้องเนาะคันได้เฮ็ดส้มตำเฮ็ดตำส้มนี่คันบ่เผ็ดนี่บ่แซ่บมันต้องเอาถึงจิตถึงใจกันเด้
うん。
แปะบวงมาสดน้ำมันกันพี่น้อง
もう刺すような辛さがあるもんね、舌に。
うん。
なんもกินน้ำมันก็หมดแล้ววะスープ
うん。
うん。
スープいいよ。
飲む。
うん、本当美味しいわ。
辛、辛そうだよ。
ね、もっと辛いよ。
もっと辛いでしょ。
うん。
<laughs> 汗かいてきたわ。でも美味しかった。ありがとう。
วาซิมุกอะไรเหรอ
うん。
ภาษาลาวว่าตำมักแตง
たまてん。
เลยตำมักแตง
ソムタム
ส้มตำแบบว่าไทยโก้
タイ語ね。たまてんね。
あっとじゃ君さんこんにゃくあこんにゃくくらいどうだい
いや、一人ごひゃくえん。
こんにゃくこんにゃくこんにゃくだから千円
一人ごひゃくえん。
うんどうだい
これ冒険、これ冒険。
もうกินแล้วกินคือว่ากินแล้วเนี่ย
うん。じゃあちょっと社長に言って、社長に言って、ボボーテニャンファームの社長に言って。
บ่เป็นหยังเปล่า
เส้นเส้นเอ็นโจได้じゃあ
うん。
私昨日、
みんなに
私今日、昨日肉いっぱい買ったよ。
あー違うよ千円出すよ
うん、もっともっと。
強い、視線が強い。
千円千円
私金兵衛買ったよ。
ビール夏さん飲む一人だけよ
あなたも飲んだよ。
ちょっとだけ
あなた飲まない言った。
の飲むでも割り一個じゃない
スープうまいね。
เพราะว่าคกสองพันเจ็ดมันเลยขอผู้ห้าร้อยสมมติว่าเดี๋ยวกินบาร์บีคิวแล้วก็ขอคืน
これ唐辛子何個？どんぐらい？いっぱい？全部？
いっぱいあるよね。いち、に、さん、よん。
やべえな
ใจหยัง
トマト美味しいね。
ใจหยัง
スープだけでもいい。
うん。はい。
うん。うまい。
ダメだあなた。うーい、やめろ。
ตายตายตาย
いい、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 いい。
ตาย ตายเฮ้ยเราอะ
うん。
ไปกินน้ำซะ
あー、น้ำน้ำ
ไปกินน้ำ
น้ำน้ำ
กินน้ำล้างมือ
弱いの。弱い。
辛い。
トマトはなんで赤いダメなの？
赤い、
うん。
オッケー よ。
赤いオッケーなの？
でも赤い、赤いないんだから、緑オッケー。
うん。
ああ、やべえ。とてもやべえ。
กดเธอมันร้าย
やばい。
どんぐらいは
เออเผ็ดมาก วันนี้เผ็ดจ้าง
เผ็ดมาก
วันนี้เผ็ดมาก
เอาละ
これ何の？
อืมไม่ก็ตะ
美味しかった。ごちそうさまでした。
ごちそうさま。やべえな。
それ食べないか、それ。
これね、
うん、も、もったいないね。
これ食べる。
これ私昨日。
うん、食べて。
โอ้เหลือแต่สามพี่น้องเอ้ยมีแต่แกนมักแต่งฝูปามเท่านั้นเซ็นหมด
あ、うまい。